จาก Flak Panzer 341 ที่เราทำการ review ไปนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม ตอนนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของรถถัง ที่สาบสูญแห่งเกม War Thunder อยู่นั่นเองนะครับผมก็ทุกท่านนะครับผมอย่างผมบอกไปว่าไอสิ่งที่มันหายไปเนี่ยนะครับผมมันก็อยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับนั่นคือ Flak Panzer 341 นะครับ 45 cm Tiger 2 Panther 2 แล้วก็ Maus นะครับประมาณ4ตัวนี้นะครับที่มันหายไปนะครับจากทางเกมนะครับผมแล้วก็ณตอนนี้ทุกท่านนะครับเราก็มาสู่ตัวที่ 2 แล้วนะครับนั่นก็คือเจ้า Tiger 2 10.5 cm KWK นั่นเองทุกท่านนะครับนั่นคือคันนี้นะครับผม มันคือ King Tiger ง่ายๆเลยทุกท่านนะครับผมมันคือ Tiger 2 หรือ King Tiger แหละง่ายๆนะครับที่ทำการติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 105 มิล KWK นะครับผมส่วนมีคนถามว่าเอ้พี่ครับทำไมมันถูกหายไปนะครับเหมือนเจ้า Flak Panzer 341 ใช่ไหมนะครับก็เหมือนกันเลยทุกท่านนะครับผมก็คือมีอยู่ประมาณ2ประการนะครับประการแรกก็คือเรื่องของประวัติของมัน มันเนี่ยเป็นรถถังคันหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันไม่เชิงว่าจะเป็นมโนอ่ะทุกท่านนะครับผมเพียงแต่ว่าในทางประวัติศาสตร์นะครับมัน ถูกว่าจะเตรียมทำการสร้างแล้วแต่เพียงแค่ว่าสงครามมันจบเสียก่อนนะครับมันก็เลยไม่สามารถสร้างเสร็จสมบูรณ์ได้นะครับผมก็คือเพื่อว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันถูกเตรียมไว้แล้วแต่เพียงแค่ว่ามันยังไม่สร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับผมมันจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเป็นรถถังมโนขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าไอ้แกจินเนี่ยแหละครับผมมันทำการมโนขึ้นมาว่ามันทำการติดตั้งแล้วอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าสับรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมมันจริงๆในทางประวัติศาสตร์เนี่ยนอกจากจะป้อมปืนใหญ่ของมันแล้วครับมันจะมีเรื่องของเครื่องยนต์ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกท่านนะครับผมมันก็คือรถถัง King Tiger นั่นเองทุกท่านนะครับผมแล้วก็มันถูกเอาออกไปตั้งแต่ patch อัปเดต 1.91 Night Vision นะครับผมตามนั้น โตนะครับผมส่วนเรื่องที่2นะครับผมที่มันถูกเอาออกไปเนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยว่ามันเนี่ยนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่เมื่อก่อนนะครับมันเคยอยู่ใน rate 7.3 เลยนะครับผมแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยมันถูกลด rate ลงมาครับเหลือเพียงแค่ 6.7 เองนะครับคือมันอยู่ใน rate เท่ากับ King Tiger ปกติเลยอะเอาง่ายๆนะครับผมเท่ากับว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่มันถูกจัด rate ยากนะครับหมายความว่ามัน ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่กับใน rate ไหนได้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับทางไกจินก็เลยงั้น King Tiger มันอยู่ rate ไหนก็อยู่ rate นั้นไปเลยแล้วกันนะครับก็คือ 6.7 นั่นเองนะครับเท่ากับว่ามันอยู่ Tiger 2S แล้วก็แหละประมาณนี้เลยนะครับผม ก็นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็นั่นคือในอดีตแล้วนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมก็จะไม่เห็นแล้วนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่บริเวณแถวตรงนี้นะครับผม มันเคยอยู่แถวบริเวณแถวนี้นะครับผมไม่ใช่ต้องเรียกว่าอยู่แถวนี้มากกว่านะครับผมมันอยู่แถวนี้นะครับแต่ทีนี้นะครับผมมันก็ถูกเอาออกไปนะครับมันก็อยู่ใน rate rank 5นะครับผมแต่ว่าอยู่ในเรตติ้ง 6.7 นะครับผม ประมาณราชนีนั่นเองนะครับผมตามนั้นส่วนเรื่องของกระสุนของมันเนี่ยนะครับมันก็มีเพียงแค่3ประการเองนะครับผมนั่นคือกระสุนนี้นะครับกระสุนหลัก APCBC ซึ่งทำการเจาะเกราะสูงถึง251มิลนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นกระสุนนี้จะดีที่สุดมากๆนะครับย้ำว่ามากๆนะครับแล้วก็ SE นะครับอันนี้แล้วแต่บางคนจะชอบเล่นแนวยิงหลังคาบนหัวชาวบ้านเขาก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่เชิงว่ามันไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่ามันก็มีมวลการระเบิดอยู่ที่ประมาณ 1.55 กิโลกรัมเลยส่วนต่อมาครับผมกระสุนสุดท้ายครับ APCR นะครับก็สามารถทำการเจาะเกราะสูงถึง304มิลนะครับอันนี้ก็ แนะนำว่าให้ไปใช้กับพวกรถถังแบบหนาๆอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับผมแต่เชื่อครับผมว่ากระสุน APCR เนี่ยค่อนข้างจะใช้งานยากนิดหนึ่งนะบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็มี Range Finder ปกตินะครับผมทำการ improve นะครับให้มันทำการระยะแม่นยำมากขึ้นแล้วก็ไกลมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกับ Laser Range Finder นะที่มันทำการแบบปรับวัดระยะด้วยความเร็วสูงแล้วก็ทำการปรับศูนย์ให้เลยอะไรประมาณนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับตามนั้น แล้วก็มี Smoke Grenade ให้ใช้ด้วยนะครับผม อันนี้นะครับผมก็ราคาค่าซ่อมครับอยู่ที่ประมาณ 14,552 silver เลยนะครับในสับในของ Realistic นี้นะครับแล้วก็สำหรับของ Arcade ครับอยู่ที่ 9,604 silver นะครับผมค่อนข้างเรียกว่าแพงมากๆทุกท่านนะครับ แต่ว่าโดยศักยภาพของมันแล้วนะครับผมมันก็คือ King Tiger จุดอ่อนเดิมๆของ King Tiger ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับผม ก็นั่นคือสิ่งที่เป็นอันตรายมากๆอย่าลืมนะครับว่าตระกูลของ Tiger แม้ว่ามันเกราะมันหนาแต่ทีนี้ครับเกราะของมันเนี่ยมันมีประสิทธิภาพต่อเมื่อศัตรูนั้นอยู่ในระยะค่อนข้างจะไกลนะครับผมดังนั้นนะครับผมตระกูลของ Tiger นะครับมันเรียกว่า Sniper Heavy Tank ดังนั้นนะครับพยายามเล่นยิงในระยะไกลก็ขออนุญาตเอาตัวบางตัวที่แบบว่าไม่ได้ใช้ก็เก็บไปก่อนละกันนะครับผมอย่าง Panther แล้วก็ Coelian หรือ 341 เอาไว้ง่าย Panther 2 นะครับก็อยู่ในซีรีส์นี้เหมือนกันนะครับผมดังนั้นทุกท่านหลายคนก็น่าจะเดาออกนะครับว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนนะครับผมโอเค let's go เป็นไงทุกท่านนะครับผม ดูความอลังของมันนะครับ ค่อนข้างเรียกว่าดีเลยครับผมก็มันคือพูดง่ายๆว่ามันก็คือตระกูลของ King Tiger นี่แหละนะครับผม ก็เรียบลายนี้ก็เวลาที่ผมซื้อมันมานะครับผม ก็เป็นลายที่ผมว่ามันก็โอเคสำหรับมันสุดละ มันเหมาะกับมันดีอะส่วนตัว มันใช้ได้ทั้งในของ ได้หลายที่อะนะครับจะ urban ก็ได้จะ forest ก็ได้หรือจะใน desert แต่ว่าในหิมะก็คงอาจจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับผม แต่อย่างน้อยอะ คุณเนี่ย ได้แบบว่าไปใช้ประมาณ3 map แล้วอะเอาง่ายๆ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะใน หิมะเนี่ยอาจจะดูแบบแปลกๆหน่อยนิดนึงแต่ว่าผมบอกเลยว่ามันก็สวยอยู่นะครับผม ย้ำไว้หลายรอบนะครับจดเป็นจดหมายเหตุก็ยังได้นะครับ ว่าทางฝั่งของ King Tiger นะครับหรือว่าตระกูลของ Tiger ทั้งหลายแหล่นะครับผม มันเป็น Heavy Sniper Tank นะครับผมโอเคนะครับดังนั้นเวลาพวกยูเล่นกันนะครับผม คือแต่ผมเข้าใจอยู่ว่าหลายแมปเนี่ยมันไม่ค่อยเอื้อมเลยต่อพวกเราเท่าไหร่หรอก แต่กรอบของเราเนี่ยนะครับมันดีต่อเมื่อศัตรูนั้นอยู่ไกลๆนั่นเองนะครับผม เอ๊ะ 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 มาจากไหนอะ อ๋อไอ้ยะไอ้สองเหรอ ฮะ BT5 เหรอ มองไม่เห็นอะ อ๋อ ใครช่วยเอาควันออกไปทีดิ เอาควันออกไปที ยิงไม่ได้โว้ย โอเค อายาเราเจอ 7.7 แต่เนี้ย จะตายเพราะอาร์ตี้ไปได้อันเนี้ย รู้สึกว่ามีเรื่องยอยู่แถวเนี้ย อายาข้างๆก็มี <laughs> อู้แม่เจ้า ไอ้ T3 T29 T34
Attack the B point!
โอ้โห ไอ2ก็มา ชิบหายแล้ว โอ้โห อย่าทำเขาเลย ปืนหนู ราคาค่าซ่อมเหนือ 14,000 นะ โอเค
Attack the B point.
Thank you. เออ T34 ถ้าเป็น Tiger 2 ปกติอ่ะ มันจะเป็นกระสุนฮีทนะครับผม มาใช้ด้วย แต่สำหรับตัวนี้มันไม่มีเลย ก็ <laughs> ใช้ SE ไปแล้วก่อนละกัน ถ้าคุณชอบผ่านทางของ SE HE Let's go let's go let's go เมื่อก่อนมันไม่เคยมีปืนบนหัวนะ ยกเว้นอันขวานี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ นี่ไม่คอยแค่ผมตันเฉย อันที่ใช้ได้คืออันซ้ายนะครับผม แล้วก็มีปืนตรงป้อมปืนด้วยอีกอันหนึ่ง เมื่อก่อนจะมีเพียงแค่ป้อมตรงป้อมปืนอย่างเดียว บนหัวไม่มี แต่ตอนนี้มันทำการเปลี่ยนละ <laughs> Let's go let's go เล่นให้คุ้มหน่อย 14,000 แพ้ชิบหาย ไม่ควรเอามาปั่นอ่ะ บอกเลยผมบอกเลยว่ามันหนึ่งในตัวที่ไม่ควรเอามาใช้ในการปั่น silver เลยอะ ถ้าคุณ แพ้ เอ้ยเรียกว่าคุณแพ้ดิ ถ้าคุณตายหลายรอบเนี่ย คือคุณก็ลองคูณไปแล้วกันนะครับ 14,000 คูณ 2 ไปอ่ะ จะเท่าไหร่อ่ะ กากเลือดนะ ไม่ใช่ เออเฉย แต่ดีที่ การถอยหลังเราของเราค่อนข้างโอเคนะ -11 ผมชอบไอ้รถถังไทเกอร์รุ่นนี้เพราะว่ารถถอยหลังนี่แหละ ค่อนข้างโอเคเลย เอาไว้ มองไม่เห็น กระสุนค่อนข้างหนักไปนิด เราอยู่เจอเลดเราเอ๊ะโอเคสวย เราเจอเลดเรา โอ้ยชิบ บางทีพวกนี้มันมาโผล่มามันเหมือนผีอะ แบบมาโคตร jump scare ชิบหายเลยอะ มองไม่เห็นอะ ไหนวะ อะ อยู่นี่เหรอชิบหายแล้ว หมุนดีๆหมุนดีๆลูก บายบาย 220ด้วย มันยังตามมาหลอกหลอนไอ้ตัวนี้ เป็นรถถังในอีเวนต์นะ แต่ว่าโห ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นคนเลยแห่มาเล่นไอ้ตัวนี้เยอะเลย โอ้ชิ นี่คือไปฝั่งเราโอเคอยู่ คือผมอยากให้แบบว่าเพื่อนไปอีกนะเอาหน้าสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบ รู้สึกแบบ มันเยอะไปนิด ศัตรูมันในศัตรูอะเยอะชิบหาย โอ้โห ถึงแม้ว่าทาง Tiger เรานะครับผมจะขึ้นชื่อว่ามันคือ sniper tank นะครับ แต่คุณเชื่อหน่อยเถอะครับว่าไอ สิ่งที่เรียกว่า sniper เนี่ย มันแทบหามีไม่เลย <laughs>
Weg hier! Unser Sektor liegt unter Artilleriebeschuss.
We've captured most of the strategic zones.
เพราะว่าด่านมันบังคับอารมณ์เหมือนให้ว่าให้เราเล่นเป็นแนวสาย Assault อะ ถึงแม้ว่ามันจะเหมาะกับเล่น sniper กับแทงก็ตามแต่นะ
Attention to the map.
เพื่อนจ๋ามองไม่เห็นขวาเพื่อน อ่ะสัตว์ Help Help me please เพื่อนฉัน My friend My friend Oh I love you
Thanks. Attention to the designated grid square!
เพื่อนกูนี่มันติ่งทิ้งมันใช่ไหมเลย ฝั่งซ้าย อู้ รู้สึกมันบุกเข้ามาเร็วมากเลยนะ ยอมไม่ได้วะ จริงๆอะแบบ <laughs> กลัวเสีย20,000มากเลย น่ากลัวฮิปหาย
Attack the A point. Der Feind bereitet einen Artillerieschlag gegen uns vor.
Follow me.
Feuer im Kampfraum!
Most of the strategic zones are captured.
Unser Motorraum wurde beschädigt. Wir haben ein Loch im Treibstofftank.
Bravo!
เออมันชนะแหละแต่รู้สึกว่ามันยังไม่พอเท่าไหร่เออ ก็สำหรับใครที่อยากจะได้มันหรือว่าอยากวิจัยมันอะไรประมาณนี้ทุกท่านนะครับก็ผมส่วนตัวนะครับว่าอาจจะยากหน่อยนิดนึงนะครับผมเพราะว่าหลายๆอย่างมันจะต้องแต่ทีนี้คำว่ายากเนี่ยมันไม่ได้เชิงว่ามันเป็นไปไม่ได้นะเผื่อบางทีแกจริงเขาอยากจะแบบนึกคึกอะไรขึ้นมาแล้วก็อยากให้ปล่อยให้เราวิจัยได้ก็มีเหมือนกันนะครับผมมีเจ้าเมาส์เมื่อหลายเดือนก่อนนะครับผมประมาณแล้วฉะนั้นนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละทุกท่านนะครับผมอย่าเพิ่งละทิ้งความหวังนะครับมันก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันว่ามันอาจจะถูกกลับมาก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับทุกท่านงั้นก็เจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้สวัสดีครับ